สวัสดีทุกคนนะครับ ผมkonatachนะครับ และวันนี้นะเราอยู่ในเกม Emily Wants to Play นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เรานะครับวิ่งตามหาเอมิลี่ซะนานนะครับ ผมก็ได้รู้ความลับแล้วครับว่าเรานะครับจะต้องเข้าไปในห้องนอนนะครับ แล้วก็ไปหมุนนะครับ หลอดไฟนะครับ จะเป็นทางที่เข้าไปในห้องใต้ดินนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราวิ่งตามมันนะครับ หาวิ่งหามันเวลามันซ่อนเนี่ย ตัวสุดท้ายนะครับ มันจะไปอยู่ห้องใต้ดินครับ แล้วเราจะไปไม่ได้ครับ แต่ทีนี้ครับเรารู้ความลับแล้วครับว่าเราจะต้องไปที่ห้องนอน จัดไปว่ะผมจะให้น้องผมเล่นนะครับ ในคืนนี้นะครับ เพราะมันง่ายครับ ไป ชิวๆคืนนี้
ง่ายดีวะ
เออ ไม่มีใครหลอกเลย แค่ต้องหาไม่เจอ เอาไป ปุ่ม
ตุ่มดิ โอ้ย
กดเปิดไฟ
คลิกไหนอะ
เปิดไฟ F ไป วิ่งหามัน
กดตัวไหนว่ามันวิ่ง
ชิปปกติมันเกมเลย
เอ่อเปิดอะ
อย่าให้เผลอเปิดไฟที่ขาด เพราะมันจะขาดทันที
แม่กดกดเปิดตัวอะไร
E
โอ้ยจะรอดไหมนี่
ไม่
กูอยากทรงไม่นาวะ <laughs> โอ้ย
เอาละครับผม
โคตรเชียงชา เฮ้ย
อันนี้เอาวิ่งเร็วๆวิ่งหาเร็วๆเลย
ก็มันไม่เห็นไง หาเจอไงเนี่ย นี่เป็นอากาศอยู่
ไม่อยู่อ่ะ
อืม
ก็รีบหันด้วยเออ ตายไปนี่
มึงนะมึง
ไป อีต่อไปวะเออ
เราโอ้ มึนหัวหมดเลย
ไม่เจ้าหมุนหันหลังทำไมวะ
ไม่รู้
เออคน
มองเห็นเลย
เป็นไปไม่ได้
เอามาอีกอันนี้ อี เคยอยู่หรอ
นี่หาทุกห้องถ้าไม่เจอก็ลงลงไปใต้ดิน
ไปไหมอ่ะ
เอ้าก็มันอยู่ใต้ดินไงไม่มาก็ตายไงกดหมุนหลอดไฟออกมานี่มานี่
กดกดกด
โอ้ตาย เป็นอะไร
เอาไม่รู้ไงเออ
โอเคครับทุกคนนี่ครับ ไปลงไปข้างล่าง อยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ไง
มีอีกไหมเหรอ
มีอีกมีอีก
ขึ้นไป
ทางเดิมอะทางเมื่อกี้ ทางขึ้นทางไหนวะเออนี่นี่นี่ เอาหาต่อไป
อืม มา ยากแน่ๆเฮ้ยทำไมของนี้มันเปิดแล้ว
ไม่เปิด
เอา
มันไม่เปิดจนกว่าเราจะเช่าอ่ะ ไป
แห่
หาต่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจอทางแล้วว่ะ เออ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ง่ายดีวะอย่างนี้ ถ้ามันเจออยู่ใต้ดินเหมือนเดิมอะไปหาให้ทั่วก่อนทั่วบ้าน เออเนี่ยไป
แบบติดสิ โอ้ยหนีเลย
รีบรีบตัดสินใจ เวลามีจำกัด
วิ่งสิ จะหาแต่ละที
อยู่บนก็เอาไปไม่คืน ทางขึ้นได้ไหมตายหาตายหิว
จำได้อยู่จำได้อยู่ อ้าว ทางนี้แหละ
สามสิบแปดวิ
นี่ไง ไปดิ วิ่ง
ทำไมมองหันซ้ายไปห้องน้ำก่อนล่ะ
ไม่มี
ก็มองมองให้ทั่วไงให้หมดไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้มันอยู่ที่มันมีจุดของมันยืนอยู่ อ๋อ อะไรแค่นี้นะทำเซียนแต่ไม่เรียนมาเลยไงเนี่ย
ไม่เซียน
ตายตายตาย
ไม่เซียนโว้ย
สิบวิ ไปห้องครัว
โอ้ย
ไม่เห็น
เอาละ
ไม่เห็นแตกกลัวแตก
ปิตา
โอ้เวลาก็เหลือไม่นั่น โอ้ย เร็วๆเอมิลี่มา
มาแล้วมาแล้ว
มาละ พูดนะครับ <laughs> ผมจัดการเองผมไม่ไม่ไหววะ ดูสภาพแล้ว
มีมือ มีมือหัว
เกินไป เวลาหมุนแต่ละทีนี่แม่ ผมเข้าใจการหมุนน้องผมนะครับอย่างประตูอยู่นี้นะครับเนี่ย คนปกติเข้าประตูนะครับใครหันกลับมาหันหัวกลับมาแค่นี้จบน้องผมครับ เวียนรอบหนึ่งไม่รู้เพื่ออะไร นี่อ่ะเออไปรวดเร็วนี่รีบจบจะได้ถึงตอนเช้า ยังไม่มาหรอก ตอนแรกมันอยู่ในบ้านก่อน ไม่อยู่ตรงนี้ นี่ เออ ไม่อยู่ตรงนี้ครับผม ห้องนี้ล่ะ มันรีบลงไปหรือเปล่าวะเกินไปไหมเอมิลี่ ไปหาดูซิ นั่นไง
อ่ะอย่าบอกเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่ ไม่ได้เข้ามาอยู่ข้างใน
ไม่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 อยู่ หรืออาจจะใช่อาจจะอยู่
ใช่จัง
อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับแต่เพื่อการความรวดเร็วครับผมจะรีบๆไปถึงคืนสุดท้ายแต่ก็รีบจบนะครับผม คืนสุดท้ายนี่หนักหน่วงครับผม นี่คือสุดท้ายดิตีสุดท้ายครับ ตีตีห้า ไปครับ เดี๋ยววนกันมาเพื่อ เพื่อจะอยู่แถวนี้ เช็คให้ทั่ว มาเลยวะ ข้างล่าง คิดว่านะ ลงไปไม่เสียหายครับทุกคน แหม นี่นางหนูนี่มัน หลอกผมไม่ได้แล้ววะ แต่มีของเต็มเลยข้างล่างนะแต่ผมไม่ได้เปิดสักอย่างเลย ห้องน้ำไม่มี ห้องนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มี ตรงนั้นไม่มีตรงนี้ล่ะ ไม่มีเหมือนกัน ไม่มี ในห้องนี้แล้วเว้ย เออ เดี๋ยววนมานี่คืนก่อน เออได้อย่างนี้ดูวะ แอะแอะแอะ ปึ๊บปึ๊บ มันไม่มาห้องเรียนนะคิดว่า นี่ล่ะ ลงไปข้างล่างครับไม่เสียหายครับลงไปดูเฉย แม่ เหมือนเดาถูก เออมีบล็อกมา ไม่มี อะไรไม่มี โอเค เราจะหมดเวลาวะเนี่ยนานนะเนี่ย ไม่มี ไม่มี
จะบอกแล้วข้างล่างอีก
ไม่ตรงนี้ เวียนหัวนิดนึงนะครับทนทนเอา เดี๋ยวมันก็จบแล้ววะ ด้านล่างชัวร์เลย ใช่แล้วครับทุกคน จะเอ๋ มุนบล็อกมา โอ้เจอแบบติดติด หมดยัง หมดยัง <laughs>
เหนื่อยแล้วโว้ย
เฮ้ยโชคดีเลยว่าลงมาตรงนี้พอดีเลยหมดยัง คิดว่าอยู่ใน ไม่อยู่อ่ะ ขอดูห้องนี้ก่อนแบบชัวร์ๆไม่มี ด้านล่างสามร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย
อุ้ย
ผ่านแล้วครับ นั่นง่ายมากใช่มันง่ายมากอ่ะ อ่ะผมงั้นสำหรับวันนี้นะครับงั้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันครับคลิปสุดท้ายครับผมเราจะผ่านไปให้ได้ครับผมอ่ะนะครับบ๊ายบายครับผม